กับสบายดีพี่น้องกับสบายดียามเช้าเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมช่อง บ่าวเบนเนาะพี่น้องเนาะ
ของกินเน่าได้ได้
มื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อเอกช่องอีกแล้วพี่น้อง
เด้อ
มาหำสิไปไสอีกบัดนี้ไปไปไปเอาปูนไปส่งกับลุงไปไปขี่รถไปลูกไป
มูรักได้ของกินได้ได้
ผู้ไปเอาอยู่พูนไป ไป
อ้วนต้องอ้วน
บ่ไปเอาไหนซะก่อนไป ไปส่งปูนไปลูกไป ไปส่งปูนไป ไปเบิ่งลิงพร้อมใด โอ้ยเว้ย
มูรักได้โด
เพิ่นจะได้รถพี่น้องเอ้ย
เอามา
ไปไปเอาไปไปเอาไปเอาให้น้องลูกให้น้องเออให้เอาเต้ไปทำเอาคันใหม่ลูก
มูรักได้ได้ได้
เออไปเอาอยู่ภูเลลายแล้วยังไปซื้อเอาใหม่นะลุง
เอาเนี่ย
เดี๋ยวลุง ลุงจะพาขี่รถไปซื้อเนาะสบายดีไปลุงก่อนซะ
อ๋อ
ไปไปสบายดีลุงก่อนไว้ สบายดีไปลุงก่อนเร็ว
สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง
โดยขอบใจ โดยไปเลยเลยมาเนี่ย เพิ่นจะไปส่งปูนน้ำลุงพี่น้องเอ้ย
คือกันแหละ
มาเป็นสิไปส่งปูนให้ยายเขียวพี่น้อง ไปลูกปะไปปะมิ ห่าน อ่ะแล่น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 อ่านจะคานตี้จะคานตี้ลุกลุกลุก เออ ทำไปส่งปูนไปส่งปูนกับลุงเนาะ ขี่รถบังลิงพร้อมเนาะ ดื้อพี่น้องเอ้ยหากระตื่นแต่นอนพี่น้อง ไปไป
สู้โดนเลยไป
ใช้อารมณ์เนี้ย
มาสู้โดนก็หน่อย
ฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ห่าน ดื้อพี่น้องเอ้ย ไปยังยัง ไปขึ้นรถรุ่นรถรถเฮาสิสตาร์ทได้อยู่บ่รถมื้อนี้นะฮะบ่แม่นสิงองแงอยู่บ่อีเฒ่าเจ้าน่ะลูก
ตัด
เออบรุนนั่นแหละยังยัง ไปไปขึ้นรถปะ
เลือกไป
เออรถเตะแหละ ป้าป้าขึ้นลูกขึ้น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  เบิกลูกสิขายเห็นไหม เบิ่งพอขายให้ลูกมาป้าเต้ขึ้น เบิกขายลุงขายให้ก่อน อ่านะพังขึ้นลูก
มันใครได้
ไอ้แวกขึ้นก่อนให้แวกขึ้นก่อนไอ้เต้เดี๋ยวลุงโจมขึ้นเด้อ
เต้ขึ้นก่อน
ฝังหำนะขึ้นก่อน
เต้ขึ้นก่อน
ขึ้นขึ้น เออขึ้นซะก่อน
ไอ้เวกดี
เออเดี๋ยวให้อาเต้ขึ้นบัด อืมพี่น้องเอ้ยเพิ่นขึ้นบ่ได้พี่น้องอึ๊บอืม
เฮายังขึ้นได้
เอ้ยน้องอันน้องเต้ขึ้นบ่ได้ลูกน้องเต้โตนัก
หมู หมู
ไปดิไปลูกอีกหนึ่งเทื่อหนึ่งด้วยฮะ
หมู
ฮะ
บดีปะลู
โดย
บดีปะลู
บักหำบอกปลาลุงดูบักหำสิไปใส่
บดีปะลู
บอกปลาลุงดูบักหำสิไปใส่ลูก
ไป พูด
ไปส่งปูน
ไปบ้องรถบันนี้
โดยพาพี่น้องไปติดตามรับชมดีพี่น้องเอ้ยสิรถว่ารถอันน้อง
เต้
รถสิได้
ที่นำกัน
ติดสตาร์ทได้อีบ่พี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องมามาเบิ่งบ่าวเบนสิลองเบิ่งอีพี่น้อง ถ้าบ่ติดนะบ่าวเบนก็สิต้มน้ำร้อนคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย อ่า
เอาเอากันใหญ่กว่า
มาพี่น้องบ่าวเบนสิลองสตาร์ทเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เต้ดี
อันดับแรกเราก็เผาหัวก่อนเนาะพี่น้องจักนิดจักหน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ เอาเอากันนั่นตุ้มปู
สำใดสำใดอ่า
ย่อมผูอะไรฮ่าฮ่าฮ่า
มื้อนี้บักบักหำสิไปบ่ไปเก็บดอกซากุระนำลุงไปบ่
เออ
มาส่งปูนอยากไปนะลูกเนาะไปลูกพ่อสิพาไปกับน้องนำพ่อ
ครับเอาแรกเด้อ
ดอกซากุระเนาะไปเก็บดอกซากุระนะลูกเนาะ
เออ
เอาเอาเอาหอยคอมาเลยเลยนะลูกเนาะ
กับเอาแรกเด้อ
โดยไปกระแวกพร้อม
เต้เด้
อาเต้ก็ไปนำคือกันลูกไปมา พี่น้องมาบ่าวเบนสิลองสตาร์ทเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สุด สุด บาดนี้ไอ้แบ๊ก
ได้เลยพี่น้องเอ้ย สวยๆสิอาจสิได้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวเบนสิขออนุญาต ขับรถถอยไปเอาปูนพี่น้องเอ้ยบ่าวเบนสิได้หยุด กล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามือเดียวพี่น้องบ่มีผู้ใดเป็นจับกล้องให้บ่าวเบนพี่น้องเอ้ย ก่อนทำถ่ายอยู่เด้อ
ดู
อ่าเดี๋ยวมาต่อคันเกียร์เด้อลูกลุงยังมีอยู่หลังอยู่ มันดับไปจะสตาร์ทรถ
<laughs> สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีเบิดทุกคนเด้
ลุงสิไปแบกปูนนะแบบห้ามอย่าอยู่นะลูกเด้อ
อ
ห้ามอย่ามาต้องเด้อนี่เด้อ ไปก่อนพี่น้องไอ้โบเพื่อความปลอดภัย
<laughs>
สตาร์ทรถยันลูกหลานไปต้องคันเกียร์พี่น้องเลย
โดย อาแบกดาไออาเต้สบายดีป้าลุงนะลูก
โอ้สบายดีหลายเถื่อยแล้ว
สบายดีอีกเคย
สบายดีแล้วสบายดีหลายอย่าง
ดี อีกใหม่
โดยสบายดีอีกไหมไอแบก
มันหลายเถื่อเลย
ไอแบกไอแบกดาสบายดีไอไออาเต้สบายดีลูก
สวัสดีบลุ
โดย
ง
ถามมันพากันไปใส่
ไอแบก
ดิงดิงดิง
สิพากันไปทางไหนลูก หึ
ไอ้เต้
บ่
อาเต้อาเวกไปชงบุญ
ไอแบกไอเต้ไปส่งปูน
ดึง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  จะไล่เบียร์ เฮาได้ป่ากว่า
<laughs>
เฮาได้คอ
ตามภาษาเด็กน้อยพี่น้อง
เฮา
ผู้หนึ่งอ้วนผู้หนึ่งจ้อยพุ่นนะ
กินบ่เบียร์นั่น กินบ่
เล่นน้ำกันแต่ละมื้อ
เออ เออเออจับแบบ
<laughs> เดี๋ยว
หวานดี
บ่าวเบนก็สิ
เตเต
อันไป ขนปูนเนาะไปส่ง ไปส่งปูนอยู่วัดพี่น้อง กะจังใดก็ขอ
กินเหล้าบักหม้อนี่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเบนในเด้อพี่น้องเอ้ย
กินเหล้าบักหม้อ
โอเคหยุดหน่อยเด้อ
บ่าวเบนไปแบกปูนพี่น้อง แบกปูนไปส่ง <laughs> โอ้ย ควันกุ้มๆพี่น้อง
ปุ่นแมวห้ามแบกโอ้ยไปหมดปุ่นอยู่ <laughs> กับสบายดีพี่น้องกับไปซี่ทุกฐานที่ส้มส่อง
ได้เขียวเนาะพี่น้อง
เบาเบนเนาะอยู่ดีไม่แห้งทุกฐานภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง ทุกฐานสาธุ
โอ้ย บรรยากาศนะพี่น้องเนาะมันคึมๆมื้อนี้
แม่นบรรยากาศคึม
บรรยากาศคึมๆพี่น้องทันได้แดดอ๋อคือฝนสิตกนี่แหละ ฝนสิตกจ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ไปพี่น้องไป เตรียมไปเลยพี่น้องไปบ้าน ติดตามหับส้มก่อนเพื่อนเนาะมารอลุ้นรอส้มสิไปส่งอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ น้องแวกครับ
สบายดีพี่น้อง
กลางดิไอเต
สิสิไปเบิ่งทุกคนสองคนพี่น้อง
ไปหักษาลูกหลานพี่น้องเอ้ยงานเพิ่นเล่นไปเล่นมาพี่น้อง
ไปรักษา
มีแต่ผู้มีแต่ผู้ดื้อๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อสบายดีว่าทุกผู้ทุกคนเด้อ
ไปพี่น้องไปไปรอลุมไปรอลุ้นรอส้มเบิ่งว่าสิไปส่ง ให้ไผพี่น้องเนาะ
เลย
ให้
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดเทือนลูกค้าแล้ว มาส่งปูน มาส่งปูนให้เพิ่นพี่น้อง เข้าไปเลย ไปเลย
ไปอ่าไปพี่น้องเอ้ยมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย สิพาลูกหลานไปเบิ่งดอกไม้เนาะไปเก็บดอกซากุระเนาะดอกซากุระบ้านเฮาสิเป็นแนวใด
ชวนปลาลุงไปเก็บดอกซากุระไปเบิ่งดอกไม้นำกันเด้อ
ไปพี่น้องไปติดตามหับส้มเบิ่งพี่น้องไป มาแล้วปูลงบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พอเปิดเปิดเพลงรบกวนก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง ไป ไปลูกไป ไปตามลงมาไป ไป
ไปตรงหน้าก่อน
ไปลูกไปอ่ะย่างย่างย่าง เออ ไปพี่น้องไปเบิ่งหับเบิ่งหับส้มกันต่อพี่น้อง พี่พี่ออกทางไหนหน้าลูกไป
กินนมเปรี้ยว
อ่ะกินนมเปรี้ยวเลยพี่น้อง เออ
ตัวใด
มาหามยาวตัวเย็นไรเด้อ
ไอ้แบบอยากเอาตัวใด
เอากล่องน้อยเด้อลูกเด้อ
อยากเอาตัวไหน
บ่เอาตัวหวานนะบ่เอาเอานมเปรี้ยวกันเอานมเปรี้ยวเอานมเปรี้ยวบ่เอาลูกตัวน่ะ ถ้าไปนานเป็นแนวใด เป็นแนวใด เจ็บบ่ นาน มันบ่อยากให้กินล่ะ
เอาไปไป
พาตู้เย็นตำหัวพี่น้องเอ้ย
ไปต่อไปเย็นบุญ
บ่เอาบ่เอาตัวนั้นลูกมันเย็นมันเย็นมันเป็นหวัดนะมันเป็นหวัดนะนะ ไปซะไป
โอ้ยถึงฝ่ามือพี่น้อง
พามือไปตีป้าพี่น้องไป
ฝ่ามือพี่คัดฝ่ามือพี่คัด
ไปน้อง
จับลูกเอาล้านเด้อนะของคนทางน่ะเด้อ
ไปย่าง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 
มันบ่ทันได้จับจับเลย
ผู้จับมือกันสองคนน่ะ เออจับมือกันย่างผู้ไปผู้ไปเบิ่งกุกสรุกุละผู้ไปไป จับมือกันลูกจับมือกัน เออย่างย่างย่างเออ เออไป ผู้ ไปพี่น้องไปเรารุ่นเราโซ่เบิ่งพี่น้อง ก็สิได้ยังมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย หลานชายกับลูกชายพี่น้องพี่ย่างตามทางผู้ลูก พี่พี่พี่ไปพี่ไปพี่เข้าพี่เข้าพี่เข้าเพื่อนก้าวผู้ลูก ใส่เสื้อแม่ได้พี่น้องเพิ่นใส่นะ ซื้อแม่แล้วลูกซื้อลูกแล้วแม่พี่น้องเสื้อก็ดีใส่นำกันได้เบิดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องเอ้ยลองหลบคุ้มเด้อ ลองหลบคุ้มเด้อลูกเด้อ ไปย่างไว้ย่างไว้ พี่น้องเอ้ย ไปย่าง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 จะขึ้นคันหน้าที่หญ้าคันหญ้านะ ผมไปทางนั้นผู้ลูกไปผู้ไปผู้ ผู้ผู้ผู้ ไปไป
ปาตีน
นานในจังหวัดนั้นลูก ไป
ตี
ไปพาพี่พาน้องเพิ่นไปอันเอานะไปนาน อืม
กระปั้น
ขอโทษได้ไหมลูก
ปุ่น
ขอโทษแม่กล้าได้ไหมลูก ไปพี่น้องไปไปไปรอเบิ่งรอส้มกันพี่น้องว่าดอกสุกุระบ้ามาไว้แม่ยังพี่น้อง <laughs> ไปย่างย่างย่าง พาลูกพาหลานย่างเลาะเต็มทงเต็มถ่าพี่น้องเลย อยู่ห้านก็มีแต่กินแต่นมกับขนม มื้อนี้ก็เบิดไปแล้วผู้ละกล่องพี่น้อง อันจะแล่นอย่าแล่นได้ลมคุ้มกบได้หาลูก ไปพี่น้องไปมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมามารอลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเป็นดอกหยังพี่น้องบ่าวเป็นสิได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มพี่น้อง นะลมคุ้มนะนะไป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  ป้าตัวพี่น้องอ่ะพากันเก็บลูกเก็บเก็บเก็บ เก็บไว้ลูกไว้ลุงสิหอยให้เบิ่งเด้อ ลุงสิหอยให้พวงมาลัยเด้อพากันเก็บมาไว้ลูกอ่าตกออกมาเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย
ตกมา
อ่ะเก็บมาเก็บมาพอสิหอยเอาไว้ลูกไว้ เก็บมากองไว้นี่ เก็บมาเก็บมาเก็บมาอ่าตัวอาเต้ก็เก็บมาลูกมามานุ่มมาพอถือมามาลูกถือไว้มา เอามาก็ไว้กองไว้นี่เดี๋ยวลุงสิหอยเบิ่งเอาไว้
ตื้อเลย
เต้เอ้ย เพิ่นบอกเก็บพี่น้องเอ้ยมาแม่มาเก็บในลุงสิพวงมาลัยอันนี้มามามาดูลายเลยพี่น้องเอ้ย ดอกกระโดนพี่น้อง อ่าสวยสดงดงามพี่น้องแบบธรรมชาติ เขามาเก็บนะแม่ลูกผู้หล่นมาเรื่อยๆพี่น้อง อันเป็นเฮือนสาวจ่อยเด้พี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นกกดอกกระโดนพี่น้อง เราดูดอกกระโดนหล่นพี่น้อง เป็นเป็นหมาก เออมามามาเป้มาได้ไหมลูก เก็บดูฮะ
นอกเกลือ
ฮะกี่เดียดยังบานนี่
เออ
เฮ้ยพี่น้องเว้ย ปะเมื่อซะปะบอกเก็บกระยาซะปะเมื่อ บอกเก็บพี่น้องเพิ่นบอกเก็บเพิ่นว่าเพิ่นมิน มาในเสือกนะครับ เพิ่นเมื่ออะไรพี่น้องเพิ่นมินเพิ่นว่าเพิ่นมินดอกกระโดนขี้เดียดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปย่างลูกย่างอย่าเห็นนั่นเด้ตกขาหักนะฮะ ไปย่างตามทางเมื่อปะ
ด้วย
ปะ
โอ้ตุ้ง
น่า
โอ้ตุ้ง
น่าลูกละแม่ อย่าพากันดื้อลูกอย่าพากันดื้อย่างดีๆลูก ไปย่างตามทางย่างตามทางมือกันมานี่ ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พอเสียมาเก็บ ดอกไม้ห้อยเห็ดพวงมาลัยเพิ่นก็บ่เอาพี่น้องเพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นเหม็นพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเหม็นดอกกระโดนพี่น้องเอ้ย จะได้ขอบคุณทุกๆท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนพี่น้อง ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบนเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังให้เก็บคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ผู้ใจดีมีเมตตาบ่าวเบนกับพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็บ่าวเบนสิขออำลาพาจากพี่น้อง เพียงเท่านี้พี่น้องไว้พอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องหาม สบายดีปะลุงนะแม่ลูก เห็นไหม
โอ้ไม่เก่าด้วย
โอ้ยบ่สบายดีเฮาปะลุงพี่น้องเอ้ยสบายดีปะลุงนะแม่แวก พอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องปะลุงนี่ลูก
บาดีปะดู
โดยเก่งลูกเอ้ยสบายดีพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ตั้งไว้ สวัสดีปะน้อง บาดีปะน้อง
โดยพอกันคลิปหน้าเด้อ บอกพี่น้องนะแม่ลูก
ไปซื้อรถเจ้าพี่น้อง